เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อันนี้มันคืออะไรจ้าในนี้เนี่ย ตัดเป็นชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะ อยากรู้เป็นอะไรเหรออุ้ยมันคืออะไรมันคืออะไร มันคือหนังหมูจ้า เดี๋ยวจะตากแห้งทำแคบหมูเอาไปฝากคนคนหนึ่งจ้า ผึ่งลมใส่ตะแกรงไว้ในบ้านอุณหภูมิแบบนี้ธรรมดา เดี๋ยวก็ทอดได้เลยจ้าพรุ่งนี้ แห้งแล้วจ้าแห้งแห้งแล้วแห้งได้ที่แล้วหนังหมูของสาวตาเด้อจ้าเด้อไปทอดกันเลยจ้าอันนี้ตากไว้ข้ามคืนคืนเดียวเองคืนหนึ่งกับอีกหนึ่งวันนะจ๊ะตากในบ้านจ้าตากในบ้านแล้วก็เอามาทอดกับน้ำมันนะจ๊ะทุกคนเอามาทอดกับน้ำมันแบบว่าไฟอ่อนสุดๆเลยนะจ๊ะเคี่ยวมันไปเลยเคี่ยวมันไปเลยเอาดูเอาดูเอาค่ะทุกคนดูเอาดูเอานะจ๊ะดูเอาอืมสบายสบายจ้าหลังจากที่เราเจียวกับไฟอ่อนๆมาแล้วนะจ๊ะประมาณสิบห้านาทีนะคะทีนี้เราก็เปิดไฟแรงเลยหนังหมูมันจะได้ฟูเลยนะคะทุกคนแล้วก็คนคนคนให้ทั่วเลยนะจ๊ะคนให้ทั่วเลยเห็นไหมคะหนังหมูเริ่มจะพองตัวแล้วจ้าเริ่มจะพองแล้วอุ้ยเห็นไหมคะหนังหมูพองแล้วจ้าพองแล้วเริ่มจะได้ที่แล้วจ้าทุกคนเริ่มจะได้ที่แล้วอันนี้เปิดไฟแรงแล้วนะคะเปิดไฟแรงนะคะเอ่อเจียวไปประมาณประมาณสักห้านาทีนะคะหลังจากไฟอ่อนๆที่เรารอให้มันสุกนะคะเห็นไหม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 คะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมได้ที่แล้วเด้อได้ที่แล้วโอ้ลาลาได้แล้วค่ะพองได้ที่แล้วตักออกเลยจ้าตักออกเลยโอ้โหดูสิคะทุกคนดูอุ้ยอู้เสียงดังกรอบกรุบกรุบเลยเนาะ
ทุกคนเรียบร้อยแล้วจ้า ของสะของฝาก <laughs> แคบหมูแบบง่ายๆวิธีทำแบบง่ายๆ จากสาวตาพาแซ่บเลยจ้าจะเอาไปฝาก
เอวะละเห็นไหมคะทุกคนเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วดูสิคะแคบหมูกรอบกรอบยั่วๆใครอยู่ข้างหลังแอบสวัสดีครับหรือยังลูกสสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแมวบองโปน
แมวบอมบน
เจียเราสนุกสุขสบายเนาะจ้า
เจ
โอ้ เป็นหนุ่มแล้วจ้าลูกชาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสบายดีทุกๆคนนะคะสาวตาพาแซ่บ Channel
<laughs> ไปแล้ว เออ นี่ไงคะทุกคนจ๋านี่เสร็จแล้วจ้า เมนู เอ้ยไม่ใช่เมนู แคบหมูกรอบๆวิธีทำแบบง่ายๆเลยจ้า นี่ เซอร์ไพรส์มาเหรอ บอกแล้ว <laughs> บอกเลย <laughs> จะเอาไปฝาก ยายไหมจ้ายายไหม ไหมไทยในฝรั่งเศสนะจ้าเดี๋ยว สาวไหม ถ้าดูอยู่เด้อ ยายไหมถ้าดูอยู่นี่ รอรับความอร่อย <laughs> ความกรอบ ความแซ่บ จากสาวตาด้วยจ้ะทำเองจ้ะ อืม รับรองจ้า อร่อยเลย แน่เลยแซ่บ เดี๋ยวเจอกันจ้า
อืม
อืม ชิมเหรอลูก ชิม อร่อยไหม เออ ว้าว หันหน้ามาหน่อย ให้เห็น
C'est très, c'est très bon.
อืม อร่อยมาก น้องบอกอร่อยมาก เอาละค่ะบ๊ายบายจ้า
อร่อยครับ อร่อยครับ
เดี๋ยว สาวไหมจะชอบ ไหมไทย ยายไหมอ่ะ ชอบมากเลย เอาไปฝากจ้า <laughs> ทำเอง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณจ้าที่รับชมนะคะ
Bye bye.
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> กำลังเคี้ยวเลย อืม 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 <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แมวบองโอน
I'm finished.
เอ้ yes.
โอ้โห อากาศข้างนอกร้อนมากเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ ไปตัดผักมาแล้วดูนะคะว่าสาวตามีอะไรไปฝากเอ่อ สาวไหมบ้างนะจ๊ะ รับรอง เดี๋ยวจะให้ดูจ้า ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยแดดเปรี้ยงเลยจ้าร้อนสุดๆเลย ร้อนมากเลยดูแดดอู้ละละ นี่ไงคะทุกคนยอดเอ่อคะน้าบรอกโคลีน่ะโอ้โหดูยอดอวบๆเลยจ้าเอาไปให้สาวไหมผัดแล้วก็ทำใส่เอ่อราดหน้านะจ๊ะผัดใส่หมูหมูกรอบอุ้ยอร่อยเวอร์เลยจ้านี่คือยอดบรอกโคลีนะคะแล้วก็นี่แคบหมูด้วยจ้าแคบหมู by สาวตาพาแซ่บพะนะนี่อะไรที่เด็ดสุดนะจ๊ะอันนี้คือ อะไรเหรอมันคือไตปลานะคะทุกคนไตปลาที่สาวตาหมักจากเอ่อ หมักจากปลาทูหางแข็งจ้าพุงปลานั่นน่ะ นี่หมักมาได้สามเดือนแล้วนะคะทุกคนกินได้แล้วปรุงอาหารได้แล้วจ้าให้สาวไหมเอาไปทำแกงไตปลานี่จ้าแบ่งไปให้ หนึ่งปุกนะจ้าเดี๋ยวก็นี่ฟักจ้ะฟัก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 อันนี้ซื้อจากตลาดนัดเมื่อวานคนเขกเขาเขาปลูกขายจ้ะเอาไปฝากสาวไหม เขาเอามาขายถูกๆจัดไปแล้วก็นี่แต้งน้อยแต้งน้อย ที่ไปเก็บในสวนมาเมื่อกี้นะจ้าเก็บจากสวนสาวตาเด้อจ้าเด้อแล้วก็นี่ถั่วนั่ง ของของสาวตานิดนึงแล้วก็ถั่วฝักยาวที่พี่เขาเอามาขายเออ เอามาขายให้วันนั้นนะจ้าก็เลยแบ่งไปให้สาวไหมกินด้วยนะจ้ามะระด้วยจ้า เอาละค่ะแล้วก็มาดู อีกอย่างหนึ่งนะจ้าเซอร์ไพรส์เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ไงคะทุกคนขนมจีนน้ำยาป่า เอ่อ ใส่ปลาทูหางแข็งนะจ๊ะนี่ปลาทูหางแข็งอือหือข้นๆเลยใส่ตีนไก่ด้วยเดี๋ยวสาวตาก็จะใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปใส่ที่ไปถึงบ้านสาวไหมเดี๋ยวจะใส่ที่นู่นเลยจ้าตอนนี้สาวตายังไม่ใส่นะคะเดี๋ยวจะใส่ตอนท้ายจ้าเอาละค่ะ แค่นี้แล้วล่ะเด้อจ้า รอรอบเอ่อลารอบสองบ๊ายบายสวัสดีจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวเดินทางไปบ้านสาวไหมพรุ่งนี้ จัดเลยจ้า บ๊ายบาย รอรับเด้อสาวสาวไหมยายไหมรอรับข่อยเด้อกับพี่สาวคนหนึ่งจ้าพาไปเด้อบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้าสาวไหมจุ๊บจุ๊บจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน